สวัสดีครับผมช่องลูกเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผม เอฟ ซี ชาวใต้นะครับผม เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านครับผม วันนี้เช้ามามีลมนะครับลมเย็นเย็นปัด ให้ลืมความร้อนไปสักทีครับผมวันนี้ หมูหมูหมู <laughs> นั่น <laughs> หมูเป็นจ่าดังหมูเป็นอะไรฮะ อืม <laughs> ก็เอ็นตองข้าวครับ เอ็นตองข้าว ตะกี้ได้ยินเสียงพอกันใจได้ยินเสียง พออาชิตะได้ยินเสียงบ่าวโทนนะครับเต็มไปหมดแล้วพอตื่นมาไม่มีใครสักคน รถก็ไม่รู้ไปไหนหมด สงสัยไปตลาดครับผมสงสัยไปจ่ายตลาดครับ นาน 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 ดูกับผม ยังไงยังไง ยังไง อืม อืมอืม ดุกดิกซ่องแหละกับดุกดิกซ่อง ไอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อะไรอะไร อะไร เมื่อคืนนี้ หนีไปเที่ยวไหนมา อืม โวยวายว่าเปือนกับ ไม่เอา ยังไงไม่เอาอย่าเสียงดัง อืม อืม เออจะเงียบยังทีนี้ ถ้าไม่เงียบคือไม่ปล่อย เออโวยวายไปก็แค่นั้น เออนอนลง เออ เออไม่ปล่อยแน่ ไม่ต้องพูดมาก ถ้าโวยวายไม่มีทางปล่อยหรอก อยู่อย่างนี้แหละ ดีๆด้วย เสียงดัง เออ อันนี้โวยวายกับเพื่อนไม่เอานั่งลงก่อนไม่ต้อง เออเด็กดื้อไม่ไม่ปล่อยเด็กดื้อมาดีๆมา เออ อย่าอย่ากัดนะ อย่างงับนะยังอีก ยังอีก นะเด็กดื้อไม่เอาหรอกไม่ปล่อยให้อยู่อย่างนี้นี่ อืมเด็กดื้อไม่เอา เด็กดื้อไม่ไป ไม่ไป ดื้อนักโวยวาย ไม่ต้องเลย เออ อ่ะดีๆออกมาอ่า เออ เออขังเด็กดื้อไว้ก่อน <laughs> เออ เด็กดื้อโวยวายนัก ไม่ไปเด็กดื้อดูดูดูกับ เอฟ ซี ดูดู ดูกับดูดู ดูดูกับ เอฟ ซี นี่ดูดูอ่า อ่าอ่า อ่าดูดูปีน ดูดู จอมโวยวายกับผมสุดยอด ของประเทศ น้องครู อ่านี่ไม่ได้ครับ อ่า วันนี้น้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ทีมงานรถตู้นะครับเดินทางมา ลงจากเวทีนะครับผมเนาะก็เดินทางมาแต่ก็ยังไม่ทันถึงบ้านนะครับตอนนี้เนาะขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองนะครับเดี๋ยวน้องถึงบ้านก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะ เด็กดื้อ นี่ เมื่อคืนเดิมนะลุงเดียให้ หลากโจ้ไว้ก่อน ดื้อนักกับผม ดินจนลุดเมื่อคืนกับผมตีหนึ่งตีสองแหละได้ยินเสียง อืม <laughs> เอามา โอเคนะครับพูดเสียงดังลุงเดียกับพูดแบบนี้แหละครับกู้เด็กๆ ไม่งั้นไม่ไหวครับถ้าไม่กู้เว็บซีก็เอ็นอยู่กับ จอมโวยวายแต่ละเนาะ อืม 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 ดูครับอืม อืม นาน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  นาน เดี๋ยวสู้ดุ บุญร้อนนี่โตโตขึ้นมาน่าจะดุครับผม <laughs> เป็น เป็นม้ามึนไปเลยครับ ม้าบุญรอด เดินนู่นกับปู มาบุญรอด น้องมานี่ก่อนมาเร็วบุญรอดมาเร็วมา บุญรอด อืมไม่ใจมันจนเลย เดี๋ยวจะสู้ออกไง อ่าจังมัน จ้างตั้งงั้นก็อย่างนั้นเลยเออเอาสู้เส้นเหล็กนะครับสำหรับบุญรอด ส่วน ป้านางก็ไปกับหมู่วนกับผมเนาะ เสียงหมู่วนโว้โว้นะครับกับเสียโดนะครับผมเนาะ นี่กับบรรยากาศเช้าๆนะครับน้ำบ้านน้องอุ๋งอิงครับผมสวยงามครับ สวยงามสวยงาม วิวทิวทัศน์นะครับผมแล้วก็อากาศวันนี้ดีมากๆครับลมเย็นๆพัดนะครับผมเนาะ นี่น้องก็จะกลับมามีงานแถวๆบ้านอยู่หลายวันนะครับผมนะ วันนี้พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีงานอยู่แถว ไกลๆบ้านนี่แหละครับบ้านก็น้องไห้นี่ครับผมไม่กี่โลนะครับ แล้วไหนน้องอะ น้องไปอืออยู่อะดีๆ อืม ไปไหนมาไปไหนมาเด็กดื้อ อะ อะไปไหนมาไปไปอือมาเหรอ อะเด็กดื้อ อรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี อ่ะเด็กดื้ออืม เด็กดื้ออืม ไอเด็กดื้อดู <laughs> ลูกเดียวโจมันไม่เอาออก <laughs> เดี๋ยวความที่มันมึนครับ พอลุงเดียปลด จากขอกได้มันก็วิ่งเลยครับก็เลยเอาแบบนั้น ดูความดื้อความมึนครับ อืม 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 ดูครับ อืม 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 น้ำในกระบะ ในถ้วยที่ในกอกามีไม่กินดูดูที่ความมึนกันแต่ละนอ อืมอืมตึงมันจวนนอง อืมไปไหนไปไหน ไปไหน มานี่เลยมา ไปไหนบุญรอดไปไหน มานี่เลย มึนนี่ครับ อ่าเอาแล้ว เดี๋ยวปล่อยวิ่งจากปากครับผม แล้วก็จะ เอาเข้าไปเก็บที่เพราะว่าวันนี้คนเยอะครับ ไม่ไม่เอาไม่เอากันนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ สวัสดีตอน เช้านะครับก็ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม